อีแม่ อุ๊ยอีแม่ก็จักไปไสหรอกปาเฮาไปนำหาค่ะเราไปเล่นอยู่วงไพ่เนาะล่ะเนาะ มักเล่นพระเถระอีแม่ก็ได้จักเป็นหยังจังเป็นมักเล่นนะอีแม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ว้ายคนหลายอยู่ตัวสวดสวดทำไม นางเอกออกว่าโอ้ยสวัสดีข้ามเดียว สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วมาวันนี้ฟังบทก่อนบอนหนักนา ขวัญใจเพชรพ้นทองน้ำพี่มา คือกินเนื้อก้อยขันโซยแซว โอ้ยน้อแม่พวกพ่อลุงแม่ป่าจะหันหน้าว่าเวิงนี้ ว้าย ขอบคุณค่ะเป็นเจ้าคนนายคนเด้อ ลูกผู้ใดสมาจากพ่วงแต่มาฟังลำเป็นเท พอจะเห็นหน้าพอมันเด้เนาะ แม่นอยู่ว่าเฒ่า ว่า หลานคู่หน่อยก็สมาจากพ่วงคือคู่หน่อยแต่วัน มาอีกแล้ว โอ้ยสาธุสาธุเป็นเจ้า มันจะเอาไปให้หมอแค้นเด็กแต่ว่าข่อยลัดข้อออกก่อน มันจะได้มาใกล้ๆกูเด้อ แล้วแม่แมวเอ้ยพวกผู้สาวผู้บ่าวพากันนั่งง้อข้อหม้อว่าอยากย่างไปใส่ ขั้นพ่อใจก็ตบมือ แล้วขั้นพ่อใจก็ตบมือ บ่ลูกเหือ เด้อหา เป็น เดี๋ยวนี้มาแล้วเป็นคือแนวพวกฝรั่งโอ้ย ขอบคุณเด้อเฒ่า อายุมันควันยืนเด้อเฒ่าปีหกเก้านี่ พ่อบ้านมานำ บอกพ่อบ้านมาพอน้ำเฒ่า พ่อบ้านตายแล้วบอกเขาจะมาคือกันกับเฮาไปเที่ยว หาผัวบ้านไหนเฮาก็บ้านโคกประชิดนี่บ่อุดบ่เฒ่า จะมาถือมองเทบัดนี้ แล้วคุณแม่พวกผู้ สาวผู้เบาพากันนั่งนอข้อหมอบ่อยากย่างไปใส่ ท่านพ่อใจกระเตอมือบ่ลูกคือ เด้อ เต้น เดี๋ยวนี้มาแล้วเป็นคือแนวพวกฝรั่งมาฟังลำจังสิบ่มี เราสิลองคอย แล้วพวกผู้สาวผู้เบาพากันนาโนข้อหม้อบ่อยากย่างไปใส่ อีแม่เอ้ยมาฟังละมาจังสิบ่มีเราดอกลองคอง แล้วเพิ่นว่าเวลาการนั้นจอกันจอกุดหมุนผ่านชิมมาไว้สังขารของคนเฮากะเงียงคอยคือง้อยขางกันไฟงอง จกก็เอามาถอดเถ่าจะนั่นมาเดี๋ยวถอด ไปหาเงินจักเช่ากันเด้อ ก็จังเป็นสีจกจกมานั่นเอาออกมาที่จะไม่เท่านี้ มาเถ่าเอา เข้าว่า เท่านี้ค่อยเป็นแม่ง อุ้ยตายว้ายบ่ายแล้วเอาใช้บ่ายแล้ว บ่ายนี่โอ้ขอยกระสั้นรถบ่เคยถือกินผู้ชาย เงินเดือนออกไปเท่า เอาหักสิแม่นเนาะแม่นบ่ใช่ เออ เอามามวนเถิดจังนี้ เท่าเอ้ย เวลาการหันจอ ข่อยบ่ไปใส่แล้ว ขอบคุณค่ะ เอาที่ซะเทิด เอากระตามาไว้ทั้งหน้าใช่ไหมจังบ่ได้เท่าแค้น แม่นความ แล้วเวลาเวลาการหันจอจอกดหมุนพาน ชิมมาไว้สังขารของคนเฮาก็ยังคอยคือง้อยข้างไปฟังนอง แม่รวยเอ้ยตัวของฉันกับมวลญาติพี่น้องก็คือดังนอเดียวกัน บ่มีไผถึงพันอายุไข ย้ำไหล ลาง แล้ววันมาเป็นนายพันเป็นนายห่างขอทำกินก็ตามแต่ต้องมีเท่าต้องมีแก่คนมีเก็บป่วยไข้ โอ้ยขยันข่อยมักเบาบ้านแปดสิบอยู่หรอ เอา โอ้ย ข่อยก็เป็น ข่อยเป็นเพศผู้ชายแต่ที่ข่อยเป็นเพศชายแล้วข่อยก็เป็น ตัวนี้ด้วย ต้องมีเจ็บป่วยไข้กันมีไว้เป็นผู้กัน ผลลงเอ่ยมันก็มีเท่านั้นบ่วิดว่างความตายแม่นสิเป็นคุณนายมี ยศกะลีกนี้บ่มี ใด แล้วอันความตายว่านั้นแม่นอยู่ตึกน้อยสั้นสิลีอยู่ในหลุมความตายน้ำยังคุ้มยองนี้บ่มีพ้น แม่นางเอ๋ยเกิดเป็นคนอย่าทำชั่วมัวนำกามกิเลสมันเป็นเหตุให้หมู่เจ้าพันลง มอง ปองอบาย มาเลสั่งงามทำบุญเอาไว้เถิดน้อน้องอายเป็นเขาหอยามดับขันที่ได้เห็นพ่อเทียน นอผมขันไฟ ฟ้า และยาว่ากันมองหัวขาวโลกีปีปน เกิดเป็นคน ให้ทำบุญก่อสร้างสร้างลีลาอ่างยางขี้ดิน และย้ำชีวิตนี้สิ่งให้ยังแน่บัดยามตายยางมง่ายน้ำความกิน ให้ทรัพย์สินขลาย ใด แล้วเพิ่นว่าตายเอาไปแล้วเอาไปเพิ่งไม่บ่มีหยังสิมันแกน มนุษย์อยู่ในพรมแดนบ่มีหยังสิเที่ยงมัน คันไฟ บ่ไหม อาเป็นฟัง คันฟังแล้ว ให้ มันทานเด้อคุณยาย น้อย สอมแค้นมวนมวนหมอแค้น อวน